Toyota Fortuner Leader สองจุดสี่ วี คันนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไม่ควรพลาดเลย ท็อปสุดในรุ่นราคาเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้น ใครอยากได้ออปชั่นแบบจัดเต็ม อย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ ดีทุกคนค่ะ มาพบกับพลอยในช่องพลอยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยพามาดูรถยนต์ Toyota Fortuner ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ แค่ไม่มีชุดแต่ง Legender เท่านั้นเอง คันนี้เป็น Toyota Fortuner Leader ค่ะ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ เครื่อง สี่ สูบค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครกำลังตามหารถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง อันนี้เป็น minor change แล้วนะ เป็นหน้าใหม่แล้ว เป็นบอดี้เดียวกับตัว Legender เลยนะคะ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะ ใครที่กำลังตามหารถยนต์ ราคาเนี่ยถูกลงมาจากป้ายแดงเลย ห้าแสน ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคารถคันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้น เดี๋ยวพลอยจะพาดูรถรอบคันค่ะกับออปชั่นที่ได้มาสำหรับรถคันนี้นะ อย่าพลาดดูคลิปเต็มๆดูให้จบเลยสำหรับคันนี้ และที่สำคัญนะมีดอกเบี้ยพิเศษ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ มาเริ่มต้นเลยค่ะ ไฟหน้านะคะที่ให้มานะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี Projector นะคะ นี่ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นไฟหน้าใหม่นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ นี่ ไฟวิ่งไฟกระพริบนะคะ นี่สำหรับ ตอนที่เราเปิดไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวนะคะ นี่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าใหม่ ตัวบอดี้รถจะแตกต่างกับตัวก่อนหน้านี้นะ ตัวก่อนหน้านี้รุ่น G รุ่น V ค่ะ รถจะอวบๆอ้วนๆนิดนึง แต่อันนี้จะเป็นทรงเดียวกับตัว Legender เลย เหมือนกันเลยนะ ใครอยากได้รถราคาไม่แรง คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ล้อนะคะ อันนี้เปลี่ยนล้อมาใหม่นะ แต่เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ จากทางโรงงานแค่เปลี่ยนล้อแม็กมาใหม่ค่ะ ไฟเลี้ยวทางด้านข้างมีมาให้แล้วด้วยนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ภายในตกแต่งด้วยสีดำ เดินด้ายเบาะด้วยสีขาวค่ะ กระจกเป็นแบบปรับออโต้ มีพวงมาลัย push start ระบบ cruise control นี่ให้ดูเลย แอร์เป็นแอร์ดูโอนะคะ แอร์แยก เบาะใหม่ๆ เบาะสวยๆ คมๆ กริบๆ เบาะไม่มีล้มเลย เบาะแทบไม่ยับเลยค่ะ สำหรับคันนี้แล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย มาดูทางด้านในกันค่ะ ถามว่ารถยนต์เนี่ยคุ้มไหม จริงๆอ่ะถ้า รถยนต์มือสองเนี่ยถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าราคารถใหม่เนี่ยล้านห้าแสนหกหมื่นแต่ตัวรถใหม่เนี่ยอยู่ล้านแปดหมื่นต่างกันแบบสี่แสนเลยนะสี่แสนเลย แล้วก็ได้ body เดียวกัน แทบไม่มีอะไร แต่แค่คันนี้ยังไม่เป็นเครื่องยนต์ Euro Five แค่นั้นเองค่ะ นี่พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงมีระบบ cruise control นะคะ ที่สำคัญคันนี้มี paddle shift มาด้วยนะนี่ paddle shift ปรับเกียร์เนาะ paddle shift เลย แล้วก็เลขไมล์ค่ะ แปดหมื่นห้าพัน กิโล body รถเกี่ยวกับคอนโซลสวยๆเลย หน้าจอ แอล อี ดี Touch Screen ค่ะ แอร์เป็นแอร์ปรับ Duo แล้วก็มีแอร์หลังตอนที่สามให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่เก็บของค่ะ อันนี้เป็นเกียร์เกียร์สำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อนะ จริงๆอ่ะขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเลยนะ เวลาฝนตกเนี่ยเราใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ รถยนต์ปลอดภัยมากนะ เพราะว่าการที่ขับล้อแบบอิสระทั้งสี่ล้อค่ะ มันสามารถควบคุมตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ มาดูทางด้านเกี่ยวกับตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะนี่ถือว่าใหม่มาก ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวพลอยพาดูทางด้านหลัง นี่เบาะเต่งตึง เบาะสวยไม่มียับไม่มีย่นเลยนะคะสำหรับตัวเบาะทางด้านบนนะคะ มีที่เก็บแว่นมาให้ค่ะ มีกระจกแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีไฟทางด้านบนด้วยนี่ บอกเลยพลาดไม่ได้ ใครที่หารถใช้แล้วราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นบาท เท่านั้นไล่รถปียี่สิบสองไมล์แปดหมื่นห้าพันกิโล ถือว่าไม่เยอะนะ ไมล์แปดหมื่นห้าพันกิโล นี่ค่ะ มาดูด้านในกัน ด้านในสวยๆเลยสำหรับคันนี้ แอร์เป็นแอร์หลังนะ ตู้แอร์แยกจากแอร์หน้านะคะ แอร์หลัง แอร์ตอนที่สามก็มีนะ เดี๋ยวพลอยพาไปดูทางด้านหลังนี่ เบาะไม่ยับไม่ย่นเลย โอ้โห ใครที่ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่อยากได้รถสวยไปใช้งานจริงๆ พี่มาดูกับพลอยได้เลย รับประกันได้เลยว่ารถที่พลอยเอามาให้ดูนี่สวยจริงๆ ทางด้านหลังค่ะ มียางล้ออะไหล่นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ มีสัญลักษณ์ Leader ค่ะ มีสัญลักษณ์ขับเคลื่อนของ สี่ ล้อนะคะ นี่ นี่มาดูกันค่ะ ติด เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายแบบออโต้ สัญลักษณ์ หกสิบ ปีบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นปี ยี่สิบสอง ค่ะ นี่เบาะแถวหลัง อันนี้เป็นพรมกระดุมนะคะ พรมกระดุมรอบคันเลย นี่ค่ะ ตอนที่สาม รถยนต์สวยๆ นะ มาดูแอร์ทางด้านบน นี่ แอร์หลัง แอร์เย็น แอร์ฉ่ำ รับประกันได้เลยนะคะ ตัวน็อตเดิมอะไรเดิมหมดนะสำหรับรถคันนี้นี่ให้ดูค่ะ เม็ดอาร์คทุกอย่างสวยอยู่ครบ ใครที่กำลังตามหารถยนต์เจ็ดที่นั่งรถ Toyota Fortuner นะ พี่คือรถปีนี้ราคาขนาดนี้ถือว่าแข็งมากนะ และถ้าสมมติว่าพี่ซื้อไปพี่ใช้ สอง ปี สาม ปีนะ พี่ขายต่อพี่มั่นใจได้เลยว่า Toyota ค่ะลดราคาตกลงน้อยมาก พี่สามารถขายต่อเนี่ยถือว่าคุ้มเหมือนการเช่าใช้รถเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner เดี๋ยวพลอยจะค่ะ จะพาดูภายในห้องเครื่องสำหรับตัวรถกันเนาะว่าคันนี้ภายในตัวรถห้องเครื่องเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ และนี่เป็นภายในห้องเครื่องสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader V ค่ะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ภายในห้องเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล และที่สำคัญคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ ใครที่กลัวว่าจะกินน้ำมันบอกเลยค่ะว่าไม่กินน้ำมันแน่นอน คันนี้ค่ะอยู่ประมาณ สิบหก กิโลลิตร เหตุผลว่าทำไมถึงบอกว่าไม่กินน้ำมันนะ เพราะว่าเวลาที่เราบรรทุกเยอะๆ หรือคนนั่งเยอะๆค่ะ เราต้องการกำลังเครื่องเนาะในการที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ดังนั้นมันจะมีกำลังส่งมากกว่ารถที่มีกำลังน้อยกว่านี้ ถ้ารถเครื่อง สองพัน ค่ะ อาจจะถ้าขึ้นเต็มคันเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันติดขัดนิดนึง เครื่องอาจจะดูอืดหน่อยนะ แต่บอกเลยค่ะคันนี้ไม่อืดและที่สำคัญนะกำลังส่งตอนปลายค่อนข้างดีเลยค่ะ ดูน็อตค่ะไม่เคยถอดออกนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่สวยครบค่ะเอ่อตัวของสติกเกอร์นะยังอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญนะคานหน้าเดิมๆสวยๆเลยค่ะน็อตทุกอย่างอยู่ครบไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แสดงว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้สวยเกรด A ค่ะ มาสรุปสำหรับรถคันนี้กันนะคะ ใครอยากได้รถดอกเบี้ยพิเศษค่ะ คันนี้เลยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และที่สำคัญพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะจัดได้ท่วมๆทนๆเกินๆเลย ใครที่ไม่ต้องการใช้เงินออกรถเลยคันนี้เลยค่ะตอบโจทย์ และที่สำคัญได้รถยนต์เจ็ดที่นั่งสาย Rookie ห้ามพลาดเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ สนใจมาดูรถมาทดลองขับอย่าลืมนะคะ ติดต่อพลอยได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปด แปด หนึ่ง หก ค่ะ มาดูรถที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด หรือใครต้องการรถ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้น กับการขับเคลื่อนสี่ล้อและได้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี สนใจอย่าลืมติดต่อโทรหาพลอยได้เลยนะคะ